欢迎光临บ้านนาบอน学校 Please welcome to บ้านนาบอน School ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาบอน โรงเรียนดีประจำอำเภอ โรงเรียนบ้านนาบอน ตั้งอยู่บ้านนาบอน หมู่ที่ 1 ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 472 คน ภายใต้การบริหารงานของนายวิวัฒนาคิสาลัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 5 คน นักการภารโรงจำนวน 2 คน โรงเรียนบ้านนาบอนได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM และหลักธรรมาภิบาล โดยแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น 4 งาน และได้แต่งตั้งรองผู้อำนวยการเพื่อช่วยปฏิบัติราชการ ดังนี้ งานวิชาการและงานบริหารบุคลากร มีนางทองหลางไมยปัน เป็นรองผู้อำนวยการ งานบริหารงบประมาณและงานบริหารทั่วไป มีนายสงดุลนีเป็นรองผู้อำนวยการ และมีการแต่งตั้งหัวหน้าระดับชั้น หัวหน้ากลุ่มงานรับผิดชอบ ตามยุทธศาสตร์ แยกกันเดิน ร่วมกันตี มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ให้ความเป็นอิสระในการตัดสินใจแต่ละระดับชั้น ภายใต้ระเบียบแบบแผนของทางราชการ โรงเรียนบ้านนาบอนได้มีนโยบายและแนวทางของการบริหารงานในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 ดังนี้ กลุ่มงานวิชาการเน้นการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง อ่านจับใจความสำคัญได้ตามระดับมาตรฐานระดับชั้นนั้นๆ มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ของ O-NET NT และมุ่งสู่เหรียญทองระดับภาคในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมจำนวน 3-4 เหรียญ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล มีการปรับปรุงโครงสร้างการบริหารใหม่ โดยเน้นความชัดเจน สั่งการได้สะดวกรวดเร็ว ทำงานอย่างเป็นระบบ พัฒนาวิชาชีพ วิทยาฐานะ และทักษะการสอน กลุ่มงานบริหารงบประมาณ เน้นความถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด และเป็นปัจจุบัน กลุ่มงานบริหารทั่วไป มุ่งเน้นงานกิจการนักเรียน ระเบียบวินัย และค่านิยมหลัก 12 ประการ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ต้านภัยยาเสพติด จากการดำเนินงานภายใต้งานทั้ง 4 งาน ตามนโยบายและขอบข่ายงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 จากภาคเรียนที่ 1 สู่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายดังนี้ 1. การดำเนินงานพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย โรงเรียนได้ทำการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 1 ล่วงหน้า เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง แล้วจัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนาการอ่านและการเขียนให้กับนักเรียน โดยจัดทำสื่อ ใบงาน แบบฝึก และทำการสอนซ่อมเสริม โดยการเน้นย้ำ ซ้ำทวนอย่างต่อเนื่อง มีครูประจำชั้น ครูผู้รับผิดชอบดูแลอย่างใกล้ชิด มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ร่วมกับโรงเรียนอย่างจริงจัง 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของการเรียน โรงเรียนได้นำผลการสอบ O-NET NT มาวิเคราะห์ แล้วทำการสอนเสริมในตัวชี้วัดที่ได้คะแนนต่ำ นอกจากนี้ยังได้ศึกษารูปแบบข้อสอบ วิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัด ศึกษาตัวอย่างข้อสอบเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าค่ายติวในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น 3. การพัฒนาการเรียนการสอน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมการอบรมและศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้บุคลากรครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการเตรียมการสอนตัดหาสื่อที่สอดคล้องกับเนื้อหา พร้อมทั้งทำการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย
4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง ตามทฤษฎีการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning โดยได้ดำเนินการตามแนวของกุญแจ 5 ดอก ดังนี้ กุญแจดอกที่ 1 สนามเด็กเล่น โรงเรียนได้จัดทำสนามเด็กเล่นตามแนวทางของ BBL นักเรียนได้ใช้สนามเด็กเล่น บริหารกายบริหารสมองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้ กุญแจดอกที่ 2 ห้องเรียนกระตุ้นสมอง โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนพลิกโฉมห้องเรียนตามแบบ BBL เน้นความมีสีสันของห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นโมเดลนำร่องก่อน เน้นความสะอาดเป็นระเบียบ น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน กุญแจดอกที่ 3 หนังสือและใบงาน ส่งเสริมให้ครูออกแบบใบงานให้สอดคล้องกับการทำงานของสมอง เพื่อช่วยกระตุ้นสมองของนักเรียน ใช้หนังสือส่งเสริมการอ่าน เช่น นิทาน หนังสือเล่มเล็ก เด็กจะเรียนอย่างสนุกสนานและเกิดความคิดสร้างสรรค์ กุญแจดอกที่ 4 กระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนให้ความสำคัญกระบวนการเรียนรู้ตามแบบ BBL รวมทั้งกิจกรรมกระตุ้นสมอง การทำเบรนยิม การใช้บทเพลง บทกลอน กิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆ กุญแจดอกที่ 5 สื่อและนวัตกรรม โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อที่แปลกใหม่น่าสนใจ และเป็นสื่อที่หาง่าย โดยครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำขึ้นด้วยวัสดุในท้องถิ่น หรือวัสดุที่มีราคาถูก เช่น บัตรคำ แผ่นภาพ หรือแก้วพลาสติก เป็นต้น จากการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านนาบอนในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาบอนเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และได้รับรางวัลดีเด่นต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนเป็นโรงเรียนดีประจำอำเภอ โรงเรียนได้รับรางวัลต้นแบบการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลเธอคือแรงบันดาลใจ และรางวัลลูกโลกสีเขียว นอกจากนั้นตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 ถึง 2558 โรงเรียนยังได้รับรางวัลระดับชาติและระดับภาค จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติหลายรายการ โดยในปี 2552 รางวัลระดับชาติ 1 รายการ ระดับภาคจำนวน 5 รายการ ปีการศึกษา 2553 รางวัลระดับภาคจำนวน 9 รายการ ปีการศึกษา 2554 จำนวน 7 รายการ ปีการศึกษา 2555 จำนวน 6 รายการ ปีการศึกษา 2556 จำนวน 6 รายการ ปีการศึกษา 2557 จำนวน 4 รายการ และในปีการศึกษา 2558 จำนวน 3 รายการ
ผลการดำเนินงาน 1. การอ่านออกเขียนได้ ปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านนาบอน หลังการจัดการเรียนการสอนตามโครงการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปีการศึกษา 2558 พบว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ทุกคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานคำพื้นฐานของระดับชั้นจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 4.2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อ่านออกเขียนได้ทุกคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อ่านคล่อง เขียนคล่องทุกคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อ่านคล่องทุกคน เขียนไม่คล่องจำนวน 1 คน ตามเกณฑ์มาตรฐานคำพื้นฐานของระดับชั้น คิดเป็นร้อยละ 2.2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่องจำนวน 1 คน ตามเกณฑ์มาตรฐานคำพื้นฐานของระดับชั้น คิดเป็นร้อยละ 1.5 สาเหตุที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เกิดจากขาดเรียนบ่อย พัฒนาการทางด้านร่างกาย หรือสมองช้ากว่าปกติ แนวทางการแก้ไข ทางโรงเรียนบ้านนาบอนจะดำเนินการแก้ไขในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2559 โดย 1. จะทำการเปิดภาคเรียนก่อนเปิดปกติ 1 สัปดาห์ 2. ทำการคัดกรองนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ตามข้อมูลดังกล่าวข้างต้น พร้อมนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ และย้ายมาจากโรงเรียนอื่น 3. ดำเนินการพัฒนาการอ่าน การเขียนด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเต็มความสามารถ 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2558 พบว่า วิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 5.03 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 6.18 วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 7.93 วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 4.42 วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 3.69 เฉลี่ยคะแนน 5 รายวิชาเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 5.45 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 พบว่า วิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 6.77 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 6.01 วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 6.94 วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 3.70 วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 0.35 เฉลี่ยคะแนน 5 รายวิชาเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ 4.75
จากการดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่าย และสิ่งที่สำคัญคือ ความเอาใจใส่ของคณะครูผู้ปกครอง ผู้มีอุปการะคุณที่มีน้ำใจไมตรี เอื้ออาทรต่อนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีศักยภาพก้าวสู่อาเซียนและสังคมโลกต่อไป